วันนี้นะครับ ผมก็มาเล่นเกมฟิตนะครับ ผมเห็นเพื่อนตีน้อยครับ เขามาเล่น ผมก็เลยมาเล่นตามนะครับ ลองพิมพ์หาดูนะ ผมจะลองพิมพ์หาดูนะครับ ไม่คุย ปิดไป ตกบ่ได้ เบ็ดมันเป็นไรอะ เบ็ดได้เบ็ดตกปลาไม่ได้ท่านผู้ชม ทำไมผมตกปลาไม่ได้ ผมได้อันนี้มาด้วย คลิก คลิก นี่ คลิกแล้วเนี่ย คลิกไม่ออกอะท่านผู้ชม เบ็ดตกปลามันกากเกินไป คลิกออกบ่ได้ท่านผู้ชม เน็ตผมมันกากอะ เดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ดีกว่า เขาได้ออกเกมยังเนี่ย ผมงงละ ผมเริ่มงงแล้วเนี่ย กำลังโหลด อ่ะ เข้ามาใหม่ละ เย้ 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 กดผิด กดผิด เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ อีกรอบหนึ่ง โอ้โห ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว